โอ้โห
เฮ้ย
ยังไงอะ
มันยังไงนี่ กลมกลืนมากเหมือนปลาแดกกับปลาร้าเข้ากันเลยเอ๊ะเอาเดียวกันนี่หว่า
มันก็สิ่งเดียวกันนะ
เป็นไงบ้างน้องยูริตื่นเต้นมากสั่นโดดโดด
สั่นโดดๆเป็นยังไงอ่ะ
นี่แหละมึงบอกแล้วคนเสียงดีครับวันนี้มีนะน้อง
ก็ตื่นเต้นแฮงครับผมลองกับอ้ายเพื่อนเคยเบิ่งอ้ายเพื่อนมาตั้งแต่ใดล่ะครับผมเคยเบิ่งอ้ายเพื่อนนี่อ้ายเพื่อนนี่ร้องเป๊ะทุกโน้ตครับผมส่วนผมนี่ไหลเขาป่าเขาดงแล้วก็ไปทั่ว
อ่า เอาไปไอ้เพิ่นให้พ่อนสอนคำแนะนำน้องที่หล่ะ
ใช่ ภาคหลังพี่ก็
ใครที่กระเทอะใครที่กระเทอะให้เลย
คลายเลยตรงนี้เลยเหรอ
ขี้กระเทอะรู้จักไหม
ขี้เลอะเทอะคืออะไรอุ้ย เอากระโถนไหม
ไม่หมายว่าใครที่กระเทอะแบบเพื่อจะแบบลูกไหลลื่นดี
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้พี่ก็เข้าป่าเข้าเขาเหมือนกัน ไม่ได้เห็นเห็นเราไม่แก้ยายแลมอ่ะไปไหนตอนไหนไม่รู้
อ่า ไม่เป็นไรครับเราเรียลลิตี้อยู่แล้ว
เรียลิตี้ครับอ่า
อืม
ผมตรงนี้หน้าแข็งกันเยอะไม่ค่อยอายแล้ว
ทำไมถึงแข็งครับ
ผิดพลาดมาเยอะแล้วครับ
อื
อ่า
ม
จับหน้าแล้วหน้าแข็งไม่อายแล้ว
เออ เอาไปน้องยุรีไปพักผ่อนหย่อนใจสักหน่อยลูกเนาะมือนี่ถือว่าได้มีโอกาสมาลองคู่กันกับไอ้ไรอัน
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณประมาณ
สุดยอดมากเป็นภาพที่หาได้ดูไม่ค่อยได้นะเพราะคุณไรอันเขาก็ไม่ค่อยว่างใช่ไหมฮะ
ครับ ครับบอสด้วยเปล่าครับ
ก็เหมือนกันครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้นอนเสียงก็แหกว่าแห้ง
<laughs>
เอาจังสิผู้วิกี้เอาผูกอันพา
แปลว่าอะไรครับ
เอาฝ่ายผูกแขนมาให้แน่
อ่าไฟผูกแขน
เออ มือนี่มือสันมันดีเดมสิผูกแขนเอามูเอาพวกเอาเซียว
ทำไมสวยอย่างนี้เนี่ย
สวยบ้อง
สวย
คนดีบ้อง
หุ่นดี perfect แอล
น่าเห็น บ้อง
เอส
โอ้ยหลอกลวงผู้บริโภคมาก เอาคู่ปากหน่อยเอาถือไม้ให้หน่อยแล้วจะผูกแขนหน่อยเด้อได้มูจากมาหักแพงกันแล้วอืมอายุดีมีแห้งผูกเอาเซียวเอาพี่เอาน้องเนาะเข้าใจป่ะนี่ฟังรู้เรื่องบ้อง
ครับ เข้าใจอยู่ หูหูเรื่อง
อ่า นะครับผมเอาเดินมาเจอกันแล้วก็ผูกเอาพี่เอาน้องอายุบ่ซ้ำกันก็เป็นอย่างดอกอืม เด้ออ่ะหักแพงกันเด้อครับ
ขอบคุณครับ
ผูกข่อยผูกเจ้าแล้วเจ้าก็ผูกข่อยได้บ้านนี้คนอีสานบ้านเฮา
เอามามาผูกผูก อ่ะขอให้อยู่ดีมีแห้ง อยู่แดงมีฮีได้ลูกหลาเด้อ
ลูกหลาเอ้ย แดงตั้งข้างแล้วนี่แดงจนโดนแล้ว
โอเค
หอม
โอ้ย
มาได้ได้ได้แบบว่าความเสียงดีไปนั่นนอกจากวันนี้แล้วนะครับผมเป็นไงบ้างผูกข้อต่อแขนแล้วปกติเคยไปผูกกับใครไหมนี่
ไม่เคยผูกเลยครับ
อืม
นี่เพิ่งผูกให้อ้ายคนแรกเลยนะ
อ่าอันนี้เพื่อนอายุอายุเท่าไหร่นะฮะ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองอันนี้กับปีนี้ก็ยี่สิบห้าแล้วแต่ว่าอาจจะ ดูแบบเท่านิดนึงเท่าป่ะนี่รู้สึกว่าเท่าป่ะ
บ่เทา
อืม
ยังดูวัยรุ่น
อ่า
วัยทีน
วัยเทียน
เจ้าคือเดินวนแท้
เดินบนเดินบนเขาอยากสร้างมึงเจ้าเนาะเจ้าเสียงดีคอยสอนเสียงเจ้าเนาะ
เสียงดีอย่างนี้ก็คือร้องคนเดียวมันก็ร้องมาบ่อยแล้วแหละเมื่อกี้ก็ร้องกับยูริไปแล้ว
ครับ
เราลองร้องด้วยกันไหมล่ะ ไหนๆก็ครบรอบแล้วหนึ่งปีอะ
มันจะรอดไหมล่ะคุณไรอัน
รอดอยู่
เอา ลองดูครับคุณเอาก่อนเลยนะ
พระคุณผู้ฟัง พ่อนั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ผูกแขนกันแล้วเป็นเสี่ยวกันแล้ว
สิกล้าร้องบ่ล่ะ ผิดพลาดขออภัยกันด้วยพี่น้องเด้อ ดอกไม้เนี่ย ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับอายอุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ
น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณี หลั่งไหล ผมขอฝากน้ำ ไรอันเอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป
ครับ ไปตื่นเต้นบักคักเลย คือขึ้นสนามชกมวยเนี่ยล่ะ
ให้กำลังใจ
ขอบคุณครับ ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหร ดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา
โอเทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดนา ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง
อย่าลืมกันเด้อได้หูจักกันแล้วก็ได้เฮา ได้ผูกข้อต่อเสี่ยวกันแล้วอย่าลืมกันแน่
ไม่ลืม
ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่า เก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ ผมดังมา
โอเทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดนา ตราบชั่วชีวา
ไม่ลืม
แฟนเพลง
ตามชั่วชีวา
สวดๆอีกสักเทียนเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ป้านมาดีเทบันนี้มันเป็นเอามาอีกแต่อีพี่นาแม่
คู่จิ้นบ่ดี
เอามาบ่ครับ
มีใครจะเอาไหมฮะ
วะ อันนึกว่าคู่จิ้น
ผูกแขนกับผูกแล้วดอกไม้ก็ได้แม่คุณเดียว
อ๋อตินึกว่าคู่จิ้นเพื่อสิขายทิชชู่ติค่ะ
ใช่จะขายทิชชู่แล้วฮะช่วงนี้
เท่าไหร่คะประมูลเท่าไหร่ดีคะ
อะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเริ่มที่ บาทหนึ่งอะ
เอามาขายถือเถอะ
ฮะ
สู้เขาจะแต่งหน้าได้ที่หกโมงแรงคุณดี เจ้าจะมาขายอะไรบาทเดียวค่อยแต่งหน้าติบ่ายสามหกโมงแรงตอนนี้หกทุ่มแล้ว
อ๋อค่ะครับ อ่ะขึ้นมาสักหน่อยนึงอ่ะนะเริ่มห้าบาทก็ได้อ่ะ
เออเอาสบายใจหน่อยนะคะ
โอ้ย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณน้องไรอันมากนะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
คะ ก่อน
ขอบคุณครับ
วันนี้มาร่วมกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกรู้สึกไงบ้างคะวันนี้
ดีใจมากๆครับแล้วก็ยอมรับว่าแอบตื่นเต้นเล็กๆเพราะว่า
อ่า
เราคือเป็นพื้นที่ของพี่ๆเขาอยู่แล้วใช่ไหมเราก็มาเยือนแล้วก็อยากจะทำคืออยากทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุดใช่แล้วก็อยากจะเขาเรียกว่า
ค่ะ
ผูกมิตรไมตรีกับทุกๆคนเอาไว้ที่นี่ด้วยใช่ครับเป็นบอสด้วย
ใช่
ครับผมก็ขอบคุณมากที่ให้เกียรติเวทีนี้นะครับผมเวทีเล็กของพวกเราชาวโตเกียววันนี้ก็ถือว่าศิลปินคุณภาพหนึ่งท่านณวันนี้เขาก็โด่งดังแล้วแล้วก็
อะไรเงี้ยฮะ
เอฟ ซี เยอะมากมายก็ยังให้เกียรติมาเยี่ยมยามโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องเอ้า
ฝากฝากฝากผลงานหน่อยฝากช่องทางการติดตามหน่อยน้องไร
ฝากผลงานเนี่ย
ผลงานนะครับตอนนี้เพลงที่ปล่อยไปล่าสุดก็เพลง
อันค่ะ
หมอดูหมอใจ
ครับ
นะครับแล้วก็ผลงานก็จะมีวันจันทร์ถึงพฤหัสครับไม่หมดหนี้หกโมงเย็น
อ่
ครับ
ครับอ่าแล้วก็
า
ช่องทางการติดต่อก็มี Facebook ครับกาบดิษฐ์จำปาสินเป็นภาษาไทยนะฮะแล้วก็เพจแลนกาบดิษฐ์ครับ ไอ จี จะยากนิดหนึ่งครับ R Y A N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  เจ็ดตัว
อ่า
อ่าคุณไม่ติดต่องานนะครับ
<laughs>
ติดต่อยากมากตอนนี้
กดเอ็นไม่ถูกเหรอคะ
เอาเอ็นประมาณยี่สิบตัวไหมฮะ
ประมาณนะฮะแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ underscore เค เจ
อ่า
นะครับแต่เดี๋ยวก่อนจะจากไปวันนี้ขออนุญาตถ่ายรูปสักนิดหนึ่งเซลฟี่
อ่
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
ย้อนหลังหน่อย นะฮะ
า
อ่ามีทีมงานนะคะ
ทีมงานครับน้องเดือนน้องเดือนเวิร์กพอยต์นะฮะ
น้องเดือนเหรอฮะว้า
ครับ อ่า
ว
ถ่ายรูปนะคะ
โอ้โหคนโทรมาก่อนถ่ายรูป
นี่
ข้างหลังยิ้มนะเด้อ
ด้านหลังนะคะทำหน้าสดใสนะคะเห็นทุกคนค่ะเห็นทุกคนนะคะ
ยิ้มหวานแน่ ยิ้มครับผม
เอ่อ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เย่เหมือนง่วงมาก
ในไลฟ์สดไม่ต้องยิ้มค่ะไลฟ์สดไม่ต้องยิ้มนะคะ
<laughs>
ไลฟ์สดยิ้มใหญ่เลยนะคะ
อีกทีนะฮะ
อ่าโอเค
เย้
วิดีโอครับโบกไม้โบกมือหน่อย
อ่
ยินดีมากนะคะ
ขอบคุณคร
า
ที่วันนี้น้องไรอันมาเยือนไทยเป็นโตเกียวมิวสิคขอบคุณมากค่ะ
ับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงปรบมือกับน้องไรอันค่
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ ทิชชู่ข่อยเจ้าเก็บดีๆเด้อเจ้าเสียดหนาไปแล้วเมื่อ
ะ
ได้ได้
กี้เด้อ
เอาขึ้นหิ้งไว้เลย
เอาไปรักษาไว้เจ้า
โอเค
โอ้ไปแล้วนะคะสำหรับศิลปินคุณภาพอีกหนึ่งคนระดับแชมป์
พาด ผ่านไปแล้วครับ ถึงมันถึงครึ่งทางหรือยังพี่เดี่ยว
อีกนิดนึง
ยังเหรอยังเต้ยลาอีกเป็นชั่วโมง